สวัสดีครับนี่ก็มาวันสองวันแล้วฮะก็พอดี ติดการขายของนั่นกันเลย <laughs> ไม่ว่างทำให้ลูกค้านะก็เดี๋ยวถ้าจะส่งมาอีกสองสามกระบอกมันมีพร้อมแบตของรุ่นนี้ด้วยนะฮะพวก เอ เค แล้วก็ถ้าสนใจก็สั่งซื้อได้นะครับมันเป็นฝากขายคุณภาพเยี่ยมนะของท่านนี่ก็โปรโมชั่นก็แถมไปนะห้าร้อยนัดนะครับเนาะพร้อมส่งฟรีนะหนักมากนะค่านี่ก็คูปองก็จะแจกให้นะครับให้ให้หนึ่งคูปองนะครับไปลุ้นรางวัลสิ้นสิ้นเดือนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมเปิดเลย นี่ก็ทำให้ดูเนาะว่าเออเปิดมาคุณภาพดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับน่าน่าซื้อหรือเปล่าสะสมแต่ถูกกว่าของใหม่แน่นอนฮะ นะครับผม นะครับ ก็ประมาณโอ้คู่มือมีใบ cer ด้วยนะครับผม นะครับความแรงและวัดมาตรฐานเนาะอันนี้ก็เป็นจุกที่เราต้องเสียบตรงการส่งนะฮะ สวยงามครับสมจริงครับรุ่นนี้ <laughs> เป็นท้ายเต็มนะครับวันนั้นที่แนะนำเป็น เป็นพับฐานได้นะครับผม สามารถเปลี่ยนได้ไหมครับผมว่าน่าจะใช่หรือเปล่าเนี่ย เปลี่ยนตรงนี้ได้เนาะ อันนี้ก็จะมีกระป๋องให้ให้นะฮะ magazine ให้ครับส่วนมากรุ่นที่ top ๆหน่อย E L หรือหลายๆยี่ห้อนี่ก็จะไม่มีแบตเตอรี่กับที่ชาร์จให้นะครับต้องที่เรามีก็ใช้ได้เลยหรือไม่มีก็ซื้อได้นะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้นะฮะ นี่ก็ไว้ตรงนี้ก่อน นะครับแหมสมจริงนะครับไม้แท้ด้วยนะฮะในเหล็กแท้ด้วยผมว่า คุณภาพเยี่ยมเลย เกี่ยวเข้าไปเงี้ยโอเคปุ๊บอ่า สไตล์ของเขาเลยครับเท่ระเบิด อ่าราคาเดี๋ยวผมแจ้งทีเนาะราคาจำไม่ได้เลยท่านฝากเท่าไหร่เนี่ย โอเคนะครับ เป็นศูนย์หรือยังเออ หนักฮะพอๆกับพับฐานแน่นอนหรือหนักกว่า
สามห้าหกแปด
ครับสามโลกว่าสมจริงนะผม <laughs> เดี๋ยวการยิงก็ลองดูเนาะจะยิงดีขนาดไหนฮะ อันนี้ก็เป็นระบบไฟฟ้านะฮะ เดี๋ยวผมก็นี่ก่อน ลูกนี้จะรุ่นแบบ อี เอ็น แอล นี่ก็คือจะจะนั่นไปเลยไม่ต้อง โหลดมากดสปริงลงนะฮะคือ สามารถที่ว่า กดไปได้เลยนอกจะเป็นแม็กแม็ก นั่นเลยครับขึ้นมาได้เลยฮะนะฮะไม่ต้องกด ครับอัดเข้าไปเลยครับคือเยอะนะครับจริงๆใส่ได้เยอะมาก ครับผมผมอาจจะใส่ไว้นิดหน่อยแล้วกัน ประมาณนี้ ครับใส่เยอะโอ้หลายร้อยนะครับ มาเยอะมากยิงแบบในสนามนี่สบายมากเลย <laughs> ต่อสู้กันลูกตกเราก็ได้เปรียบเดี๋ยวก่อนนะฮะผมจะทำการนี่เลยวิธี ใส่แบตเตอรี่นี่เราจะเป็นแบตทดสอบจริงของเขาจะยาวๆเล็กๆนะฮะ อันมันอันนี้มันจะนั่นหน่อยเนาะกดมา ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้ฮะจะเป็น ฮะเสียงดังแกว้งเลยฮะ <laughs> มันเหล็กแท้ อันนี้ถ้า safe นะฮะขึ้นขึ้นมาคือล็อกนะฮะเนี่ยยิงไม่ได้นะฮะ safe หน่อยก็ดีนะครับเผื่อมันลั่นฮะ ต้องระวังด้วยต้องป้องกันสายตาอันดับแรกนะฮะ อันนี้ก็สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมกับกลมนะฮะ ห้ามสลับขั้วนะมันเป็นบวกลบมันจะ ทำให้เสียได้เนาะนี่นี่ได้ นี่ก็ ฝาก็เหมือนนั้นเรายังไงก็ใส่ไม่ได้นะครับต้องเป็นแบตของเขานะครับผม นะครับเพราะว่าพื้นที่จะน้อยมากทดสอบอการยิงก่อนแล้วกันเนาะ ผมใช้แบบนี้ก็แล้วกันเนาะคือนะฮะ โอเคนะครับ ก็ทดสอบความแรงแล้วก็ยิงให้เห็นนิดหน่อยนะครับเนาะ เวลาลูกค้าซื้อไปก็ได้แบบคุณภาพนะครับที่นี่เราฝากขายไม่ดีเราไม่รับฝากนะฮะ คือต้องได้คุณภาพนะครับ โอเคผมวัดความแรงกัน เพราะว่ามันสำคัญเนาะ เรื่องคุณภาพเพราะว่าของเสียมัน <laughs> ต้องไปนั่งซ่อมอีกมันเสียเวลา นะครับผม อ่าเดี๋ยวผมขอยิงนะ ทีนี้ก็ ชั่วคราวแล้วกัน มาละนะต้องเข้าโอเค วัดความแรงนะครับผม
จับจับนิดหนึ่ง
อ่านี่นะผมยิงนี่แหละครับ โอ้สามแปดเก้า เห็นไหมครับถ่ายชัดๆเลย สามแปดเก้าของที่ สามแปดสี่ แล้วแต่แบตอ่อนสามแปดสี่ถือว่าแรงเกือบสี่ร้อยนะครับผม อี เอล นี่ถือว่าแรงมากครับโอเคใช้ได้นะฮะแต่ผมก็ยิงเป้าไม่มีอะไรฮะก็ถือว่าเหมือนกับพับฐานเลยฮะคือคุณภาพน่าจะเยี่ยม ลงนะเนี่ย แม่นมากฮะไม่เหลือ เหลือครับแม่น ถือว่าแรงครับอ้าวจริงออโต้นะครับผม คึกคึกประมาณคึกนี่นะที่สองครับ โอ้โหสุดยอดนะครับผมอ่าสนใจทักมานะครับก็ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทฮะพร้อมแถมพร้อมส่งฟรีนะฮะ เรามีคูปองให้ลุ้นรางวัลด้วยนะครับผม ก็โอเคผมถอดนี้ก่อนเนาะอ่าให้ความแน่นอน เป็ดมันร้อนครับโอเคนะฮะอ้าว นะครับสนใจก็ทักมา E N L ไม้แท้เหล็กแท้นะฮะสุดยอดแห่ง นะครับปืน เอ เค นะครับผมอ่าครับสนใจก็สอบถามที่ร้านบีกันพะเยาได้ทาง เบอร์โทรศัพท์คือเบอร์ไลน์เรื่องเดียวกันฮะครับถามมาก่อนว่าสนใจก็สั่งซื้อเราจัดส่งให้ทันทีคุณภาพแน่นอนฮะ ครับลายสวยงามมากนะฮะ ก็ถือว่างานสะสมเนาะไม่ได้เล่นอะไรมากมายโอเคนะครับผมพบกับคลิปใหม่ๆในสินค้าฝากขายจะเติมสต็อกเข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ของสินค้าใหม่ก็มีนะครับโอเคครับ สวัสดีครับบ๊ายบายครับ